สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง Bandan Amulets เรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของพระเครื่องวัตถุมงคล ของแต่ละพระเกจิอาจารย์ ก็ได้ฟังกันมาจากปากต่อปาก จากผู้เฒ่าผู้แก่ และจากบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือจากปากของผู้ที่ประสบพบเจอกับประสบการณ์ตรงด้วยตัวเอง และสุดท้ายก็จากสื่อสังคมโซเชียล ดังเรื่องราวปาฏิหาริย์วัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ ที่แอดมินได้นำมาให้เพื่อนได้รับชมรับฟังมีดังต่อไปนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจริง และจะเป็นพระเกจิท่านใด เชิญไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ได้มีการบอกเล่าบันทึกสืบต่อกันมาอย่างยาวนานแล้ว ดังตัวอย่างเรื่องต่างๆที่จะนำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง จากเหตุการณ์จ่าอากาศวิญญูสิงโตแก้วยศในขณะนั้น ฐานอากาศประจำการฝ่ายขนส่ง แผนกบริการการบิน จังหวัดนครราชสีมา ถูกตำรวจกล่าวหาว่าเป็นโจรปล้นรถโดยสารประจำทาง และได้ใช้อาวุธปืนยิงจ่าและเพื่อนๆเมื่อจ่ารู้ชะตากรรมตอนนั้น จึงคิดถึงหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เพราะตนเองเคยไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่ และได้ขอให้ท่านฝังตะกรุดโทนทองคำไว้ที่ท้องแขนหนึ่งดอก กับห้อยเหรียญรูปเหมือนของท่านอยู่ที่คอหนึ่งเหรียญ จ่าวินยูได้แต่ร่ำร้องเรียกหาหลวงพ่อคูณอยู่ในใจ ขออย่าได้มีอันตรายจนถึงชีวิตเลย เพราะตนก็ไม่เคยก่อกรรมทำชั่วใดๆจ่ารู้ตัวว่าถูกยิงแต่ไม่รู้ว่ากี่นัด ไม่รู้ว่าเข้าไปไหนถึงไหนอย่างไร เพราะชาไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเสียงปืนยิงทีละคน ก็คิดว่าควรนอนนิ่งๆอยู่อย่างนี้ เผื่อพวกตำรวจจะคิดว่าตายไปแล้วจะได้ไม่มายิงซ้ำอีก ตำรวจพวกนั้นไม่ได้ให้ความสนใจกับจ่าบินยู เพราะเข้าใจว่าทั้งหมดคงเป็นศพไปแล้ว จากนั้นหัวหน้ากลุ่ม สั่งให้ลากศพทุกคนทิ้งลงไปในคูน้ำข้างถนน จ่าวินยูได้นอนแช่น้ำแกล้งตายอยู่ตรงนั้น จนแน่ใจว่ามีคนมามุงดู จ่าวินยูจึงตัดสินใจลุกขึ้นตะโกนว่า ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย ทุกคนในที่เกิดเหตุต่างตกอกตกใจไปด้วย เพราะสภาพของจ่าน่าจะเป็นคนที่ตายไปแล้วจริงๆ แต่เสื้อผ้าที่ขาดเพราะรอยกระสุน ก็ไม่ได้ทำให้หนังของเขาขาดไปด้วย ส่วนเลือดก็ไม่ใช่เลือดของจ่าวินยู แต่เป็นเลือดของเพื่อนที่ไปด้วยกัน แพทย์ได้ตรวจร่างกายแล้วปรากฏว่า ไม่มีบาดแผลจากคมกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวนอกจากรอยบวมปูดแดงปื้นใหญ่ๆจากกระสุนขึ้นมามากถึงสิบหกรอยด้วยกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งจากหนังสือเหตุเกิดณวัดบ้านไร่ ที่รวบรวมเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ที่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธา ได้รวบรวมไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้ Bandan Amulets ก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์วัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ